สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับเพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นี้คือวันที่ 15 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พยากรณ์นะครับกับโหราศาสตร์ไทยในการเดินดวงดาวช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยนะครับกับไพ่พยากรณ์เนาะ เรามาดูอิทธิพลของ ดวงดาวของชาวราศีมีนลัคนามีนกันนะครับอิทธิพล ดาวแห่ง ประจำตัวของคุณคือดาว พฤหัสบดีได้โคจรอยู่ในเรือนศุภะนะครับเป็นมหาจักรอยู่ ก็ทำให้ตัวคุณนั้นค่อยๆบุกบาฝ่าฟันเพื่อให้ได้ผลที่สำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถเป็นในสิ่งที่ดีและสามารถต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างได้ อิทธิพลดาว แห่งความรักของตัวคุณนะครับก็คือดาวพุธตอนนี้ดาวพุธได้โคจรอยู่ในเรือนวินาศ นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความกดดันกับเรื่องของคู่ครองสักนิดนึงแต่ว่ามันก็สามารถ ต้านรับได้นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นโคจร ที่ดีแล้วนะครับส่วนอิทธิพลของดาวศุกร์กุมกับดาวเสาร์อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะครับหรือมีปากเสียงมีในเรื่องของการที่แบบว่า งอนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้มากขึ้นเหมือนกัน อิทธิพลของราศีมีนนะครับเพราะว่า ดาวประจำตัวเป็นมหาจักรคือการบุกบ่าฝ่าฟันมันก็เลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า วิ่งเต้นสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่ามีอารมณ์ หุนหันพลันแล่นหรือฉุนเฉียวไปบ้างอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็สะกดอารมณ์นิดนึงนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโอเค อิทธิพลของไพ่พยากรณ์นะครับในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ Main Energy ได้ Two of Cups ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับเป็น Main และ Center อย่างนี้ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความรักความสุขความหวังที่สามารถเติมเต็มให้แก่กันและกันมันหมายถึงการที่คุณอาจจะมีคู่รักที่ดีเข้ามาในชีวิตผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับหรือเป็นคู่ที่ ก็ไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นคู่แท้นะครับแต่ว่าจริงๆมันก็มีโอกาสแต่ไม่ทุกคนหรอกที่จะได้คู่แท้เพราะ กรรมลิขิตอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยถึงไพ่จะบอกว่าคุณมีโอกาสได้คู่แท้แต่บางคนก็ปล่อยให้คู่แท้หลุดลอยไปแต่บางคนก็สามารถไขว่คว้าเอาคู่แท้ มาได้เหมือนกัน อิทธิพลของสองถ้วยนะครับยังหมายถึงว่าความรักความสุขความหวังของคุณกำลังจะได้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังกำลังจะมีโอกาสที่เป็นสิ่งที่ดีหรือคุณอาจจะยังมีความรักความสุขความหวังที่สามารถ โอเคแล้วก็สามารถที่แบบว่า เขารักคุณคุณก็รักเขา หรืออาจจะมีในสิ่งที่มันกำลังจะ โอเคเกิดขึ้นอ่ะบางทีคุณอาจจะในอดีตบางทีมันเป็นในสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่ใช่ฟ้าใหม่สำหรับบางคนของชาวราศีมีน ต้องบอกก่อนนะครับว่าชาวราศีมีนลัคนามีนทุกคนอาจจะมีดวงชะตาที่ต่างกัน บางคนอาจจะดีแล้ว บางคนอาจจะยังไม่ดีก็ได้ ถ้าใครไม่ดีเรามาดูไพ่พยากรณ์กันว่า เราจะดีตอนไหน คือตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงคิวของคนลัคนามีนทุกคนนะครับ เหมือนคุณไปต่อแถวในลัคนาแต่ละลัคนาลัคนามีนดีแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ถึงคิวคุณที่คุณจะได้สิ่งที่ดีนั้น คุณก็ต้องรอก่อนถูกไหมส่วนใครที่ได้รับสิ่งที่ดีแล้ว คุณก็พยายามประคองไปให้ดีที่สุดเนาะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะมีสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีปนกันมา บางทีเราก็ต้องแยกแยะก่อน มันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเป็นหลัก คุณเป็นคนเลือก คุณต้องตัดสินใจนะครับ อย่าให้ไพ่เป็นสิ่งที่ชักจูงและโน้มน้าวหรือแก้ไขให้กับตัวคุณ เราอย่าเอาตัวคุณนั้นมาผูกกับไพ่ เพราะบางทีไพ่เสียเราก็อาจจะต้องแบบแนะแนวทางหาทางเดินหาทางป้องกัน แต่ถ้าเกิดไพ่ดีเราก็ควรโอเค แล้วควรทำใจและพยายามเสพในสิ่งที่มันดี แต่อย่าลืมหลงละเลงกับความดีจนเกินไป เพราะบางทีมันอาจจะมีสิ่งร้ายเข้ามาโดยกระทันหันนะครับ ขอฝากลัคนามีนด้วย คือก็โอเคนะครับ มีไพ่ที่ดีขึ้นมาแล้ว และก็มีไพ่ The Magician เกิดขึ้นด้วย ใครที่ทน กับความทุกข์ความหวังความรู้สึกต่างๆ ที่คุณไม่โอเคนะครับ หรือบางคนก็อาจจะต้องแบบมีการต่อต้านกันอยู่ มี Queen of Swords เกิดขึ้น บางทีเราก็รู้สึกหุนหันพลันแล่น หรือรู้สึกเหมือนกับว่าบูดุเดือดนิดนึงนะ เพราะอิทธิพลของดาว พฤหัสเป็นมหาจักรคือดุ ใครที่ลัคนามีนอาจจะดุเป็นพิเศษนิดนึงนะ เพราะว่า Queen of Swords เกิดขึ้นคุณต้องระมัดระวังอารมณ์นิดนึง ดาวราหูเล็งดาวศุกร์ด้วยบางทีก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ขัดแย้งกับจิตใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกเหมือนกับว่า ทิ่มแทงกับจิตใจของตัวคุณอยู่ บางทีเราก็ต้องแบบว่าหลับตาข้างหนึ่งบ้าง หรือบางทีเราก็ต้องแบบว่าหนักแน่นในเรื่องของจิตใจ แต่บางทีเนี่ยคุณหนักแน่นเกินไปนะครับ Queen of Swords คือหมายความว่าจุกจิก หรือว่าค่อนข้างเยอะกับคู่นิดนึงนะ คือจริงๆ คุณอาจจะไม่ได้เยอะหรอก แต่ไพ่มันบอกมาแบบนี้ ใครที่เยอะก็ดูตัวเองก่อนว่า ถ้าเราเยอะเราควรอ่อนลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราทำอะไรที่มันเยอะเกินไปเนี่ย คู่อาจจะรู้สึกเหมือนกับเซ็งเบื่อกับความรู้สึกนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะ เราต้องปรับ เราต้องทำอะไรที่มันเข้าหากัน เพราะมี The Strength เกิดขึ้นด้วย โดยเฉพาะผู้หญิง อาจจะข่มคู่มากเกินไป จุกจิกกับคู่มากเกินไป คือจุกจิกก็หมายความว่า ทำนี่ยังทำนู่นยังหรือไปไหนไปกับใครทำอะไรที่ไหนคือต้องรายงานทุกอย่างอะไรทำงานเนี่ยทำนองเนี้ยมันรู้สึกเหมือนกับว่า บางทีมันก็สร้างความกดดันนะครับให้กับตัวคุณหรือคู่ครองของคุณเป็นคนที่กดดันคุณก็ได้เรื่องระหว่าง แบบนี้มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่าอาจจะสลับกันก็ได้เพราะดาวคู่ครองไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับกลุ่มดาวอริด้วยหมายความว่าคู่ครองอ่ะบางทีอาจจะหัวแข็งกับตัวคุณหรือต่อต้านกับตัวคุณมากเกินไปก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ต่อต้านกับเขามันเป็นระหว่างแบบต้องมีใครคนหนึ่ง ที่ต่อต้านกันนะครับทำนองนี้เนาะก็คือมี The Strength เกิดขึ้นการที่มีความรักตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มีการไปไปมามารักๆเลิกๆหรือบางทีเขาก็อยากมาก็มาเขาอยากไปเขาก็ไปหรือบางทีเราอยากมาก็มาเราอยากไปก็ไปคือต่างคนต่างใช้อารมณ์ในเรื่องของความรักอยู่ยังไงก็ค่อยๆสะกดข่ม สิ่งเหล่านี้นะครับบางทีแบบว่าคิดว่าเขาทำได้เราก็ทำได้อะไรทำนองนี้มันรู้สึกเหมือนกับว่า ต่อต้านเกินไปนะครับแล้วก็มี Nine of Swords เกิดขึ้นคือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทำอะไรแล้วเหมือนอารมณ์ชั่ววูบเกินไปนะครับพยายามแบบสะกดข่มอารมณ์นิดนึงเพราะว่า Nine of Swords เนี่ยหมายถึงขุนพลที่ ห้าวหาญโจรทะยานคือแบบดีๆปกติไม่อะแต่ว่าทำอะไรที่มันแบบแปลกๆทำอะไรที่มันแบบเสี่ยงๆสุดท้ายมันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันต้องมาเจ็บหรือต้องมาแบบ มามีปากเสียงกันมีทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพราะว่ามีไพ่ธาตุลมขึ้นมา2ใบเลย คุณกับเขาอาจจะต่อสู้กันระหว่าง Queen of Swords กับ King of Swords เกิดขึ้น คืออาจจะไม่ได้ คืออาจจะเป็นแค่ การที่แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพารานอยและอีกฝ่ายหนึ่งต้องมารองรับอารมณ์ ในเรื่องของแบบอะไรแบบนี้คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตแต่มันเป็นภาวะ เหมือนสงครามเย็นนะครับหมายความว่า งอนกันอ่ะก็ได้คือน้อยสุดคืองอนมากสุดคือปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำนองนี้นะครับแต่ถามว่าถึงกับเลิกลาไหมมันก็ไม่ถึงกับเลิกลาเพราะไพ่ไม่ได้บอกว่ามีการเลิกลาแบบ สุดๆนะครับก็มีเดทนะมันก็มีเลิกลาแต่ว่าหมายถึงว่ามันไม่ได้เด่นขนาดที่แบบว่าต้องพังทลายหรือต้องแตกกันไปข้างหนึ่งอะไรแบบนั้นเพราะมันไม่มีแบบ Tower หรือว่ามี เขาเรียกว่ามี Hangman อะไรทำนองนี้มี Death เข้ามาหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังกังวลทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังมีปัญหากำลังจะจบสิ้นแล้วนะครับ บางทีมันจบสิ้นได้ทุกเดือนนะบางทีไพ่ Death ขึ้นมาทุกเดือนเลยหรือขึ้นมาทุกครึ่งเดือนเลยก็มีดังนั้นหมายความว่า คือมันเป็นแบบเป็นในช่วงของเอาง่ายๆนะคือมันเป็นเรื่องของแฟนตีกันทะเลาะกันมันก็เรื่องปกติแหละมันไม่มีทางไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกการอยู่ร่วมกัน มันก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างถูกไหมเพราะเราถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันเราก็จะมีทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันงอนกันบ้างหรือมีการหึงหวงกันบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติของคู่ครองคนรักเราพยายาม ใส่ใจดูแลแต่บางทีเรื่องเล็กๆอาจจะเหมือนกับไม้ขีดไฟหนึ่งด้ามแต่ลามทั้งทุ่งคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกินกว่าขีดจำกัดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพังทลายเป็นเดทได้เหมือนกันเนาะดังนั้นคุณต้องระมัดระวังนะ จุดไม้ขีดหนึ่งด้าม บางทีไฟลามทุ่งไปหมดเลยไม่สามารถ control ได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมาเลิกกันแล้วก็มาเจ็บช้ำกับความรักความสัมพันธ์คือจริงๆไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกแต่แค่พูดให้ฟังว่าคุณควรระมัดระวังคำพูดของตัวคุณนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเราพูดไปเนี่ยอาจจะสร้างความกดดันให้กับเขาทำให้เขาต้องเดินจากคุณไปหรือบินหนีจากคุณไปก็ได้เหมือนกันเนาะ มันมี2นัยยะนะครับ แต่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยจริงๆเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาก็เอาใจใส่ดูแล take care คุณดีนะครับถ้าเกิดคุณเป็น The Magician คือรู้จักการแก้ไขปัญหารู้จักในเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตนหรือการแบบว่าลดมานะทิฏฐิอีโก้ลงไปเพราะใบนี้มันหมายถึงว่าคุณมีอัตตามีความเป็นอีโก้ของตัวเองสูงเกินไปพยายามปล่อยวาง นี่ใบนี้คือการเสียสละการปล่อยวางการให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วรอคอยกับสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาพยายามทำตัวที่ดีนะครับ Magician พยายามเป็นผู้ให้ที่ดีแล้วก็ทำตัวอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับและเขาก็จะทำตัวอ่อนหวานอ่อนโยนกับตัวคุณเหมือนกันมี King of Cup ปรากฏขึ้น นะครับคือหมายถึงเขาจะอาจจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณหรือให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะโฟกัสกับตัวคุณมากขึ้นก็ได้ถ้าเกิดคุณทำตัวที่อ่อนหวานอ่อนโยนถ้าเกิดคุณทำตัวที่แบบหัวแข็งหรือทำตัวต่อต้านเกินไปคุณอาจจะขึ้นคานได้อันนี้คือหมายถึงพ่อไม้แม่อันนี้หมายถึงแม่ไม้หรือขึ้นคานก็ได้นะใบนี้ดังนั้นคุณไม่อยากขึ้นคานคุณก็พยายาม ดูแลเอาใจใส่นะครับเนาะแต่ถ้ามันไม่ดีก็ทิ้งเขาก็ทิ้งมันไปเถอะมันไม่โอเคต่อใจนะ เนาะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นบาดแผลกับความรู้สึกเนาะ หรือบางทีเขาก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนไฟที่ลุกโชนก็คือ Nine of Wands เกิดขึ้น คือจริงๆมันก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับบางที เราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ร้อนเป็นไฟบางทีเหมือนกันถึงแม้บางทีเขาก็เย็นเป็นน้ำ คืองงไหมครับบางทีมันก็เย็นเป็นน้ำบางทีก็ร้อนเป็นไฟคือหมายความว่าอารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอน คือบางทีเขาก็อยากโรแมนติกบางทีเขาก็รู้สึกเหมือนกับ ร้อนรนที่อยากจะแบบ อยู่กับเราไม่ได้เขาก็ต้องแบบว่าออกไปหรือเขาอาจจะต้องแบบว่าไปไปมาๆอย่างที่บอกไปรักๆเลิกๆหรือมีอารมณ์บางทีอารมณ์อยู่ดีๆก็แบบ เปลี่ยนแบบโดยโหมดโดยกระทันหันบางทีโดยที่เรา แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันสุดท้ายเราก็เอ๊ะเราทำผิดอะไรทำไมถึงอยู่ดีเราก็ต้องโกรธโมโหฉุนเฉียวขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยต้องมีแบบปะทะกันได้บ้างอะไรทำนองเนี้ยนะครับยังไงก็ต้องสะกดข่มอารมณ์นิดนึงนะเพราะว่า ความรักมันต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับมีหนึ่งเหรียญเกิดขึ้น หนึ่งเหรียญเนี่ยหมายถึงความมั่นคงหมายถึงความรักความสุขที่มัน อาจจะสามารถเติมเต็มได้แต่บางทีหนักแน่นมั่นคงมากเกินไปมันก็ทำให้เราเป็นคนแข็งกระด้างได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่มันยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นไพ่สรุปแล้วแล้วก็ยังมีการกลับมาของคู่ของคนรักได้นะครับแล้วก็มีความรักที่ ยั่งยืนมั่นคงการคืนดีกัน ใครที่รอคอยกับความรักความสัมพันธ์สามารถคืนดีกันได้หรือมีการตกลงปรงใจกันได้หรือว่ามีทางออกทางเลือกที่ดีใครที่รอคอยเนี่ยมันจะจบสิ้นทุกอย่างแล้วมันก็จะ เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีแล้วก็การกลับมาหรือความหนักแน่นมั่นคง นะครับแล้วก็มีความรักความสุขความหวังที่เป็น2ถ้วยนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าราศีมีนลัคนามีนยังถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามีไพ่ Main Energy เป็น2ถ้วยแล้วก็มี Eight of Cups ก็คือความรักความมั่นคงที่สามารถเติมเต็มและอยู่ต่อไปได้ นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ครองคนรักใครที่รอคอยนะครับ ก็ถือว่าราศีมีนยังถือว่าโชคดีนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ